สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีโปรโมชั่นดีๆเนาะสำหรับ masaru ตัวนี้มาให้เนาะนะครับ มาในราคาโปรโมชั่นเนาะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น masaru นะครับ CD 204เนาะตัวนี้นะครับ ผมได้มาในราคาโปรโมชั่นเหมือนกันเนาะแต่ผมได้มาในราคา668 บาท นะครับ ตัวนี้เนาะ นะครับ สามารถถอดหัวได้เนาะตัวนี้ แต่ข้อเสียของน้องเขาคือเป็นแค่ระบบเดียวเนาะไม่ใช่3ระบบนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่แถมมาก็จะมีอยู่ราวๆประมาณนี้นะครับ มีแบตเตอรี่2ก้อน มีที่ปิดด้านหลังเครื่องเนาะ1อัน มีที่ชาร์จ1อัน มีแบตเตอรี่2ก้อน แล้วก็มีหัว แปลงเนาะหัวสว่านตัวนี้1อันนะครับ สามารถถอดได้เนาะแล้วก็เป็นแบตเตอรี่ ขนาด 48 โวลต์1ก้อน2ก้อนพูดผิด2ก้อนนะครับ มาในราคาโปรโมชั่นเนาะตัวนี้นะครับ แล้วก็แถมมาอีก1อันเป็นหัวสว่านแบบนี้เนาะ นะครับ แบบนี้ เพิ่งใช้งานไปครั้งเดียวนะครับ ดู นะครับ ใช้งานไปครั้งเดียวนะครับ มาในราคาโปรโมชั่นเนาะ685 บาทฟรีค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางถึงหน้าบ้าน สำหรับท่านใดที่อยากได้ไว้ใช้งานเนาะสำหรับรุ่นนี้เนาะนะครับ เอาไว้ขันน็อตขันอะไรเนาะเดินบล็อกไฟต่างๆนะครับ มาในราคาโปรโมชั่นเนาะนะครับ เพียง600นะครับ80 กว่าบาทเนาะ685 บาทประมาณนี้ครับรวมค่าจัดส่งแล้วเนาะ นะครับ สำหรับ ซีรีส์ของ CD 204เนาะตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น อีกรุ่นหนึ่งเนาะที่รีวิวไปก่อนหน้านะครับ มาในราคาโปรโมชั่นเหมือนกันแต่อันนี้จะได้3ระบบ นะครับ แต่เป็นขนาด เป็น CD 1120นะครับ ตัวนั้นจะเป็น3ระบบ อันนี้จะเป็นระบบเดียวนะครับ มาในราคาโปรโมชั่นเหมือนกันนะ หากท่านใดสนใจเนาะอยากได้ไว้ใช้งานนะ ตามมากดมาจิ้มในพิกัดลิงก์ด้านล่างซ้ายมือของผมได้เลยนะครับขอบคุณครับ